บทสวดธรรมจักกัปวัตนาสูตรอนุตรังอภบิสัมโพธิงสัมพุจิตวาตถาอคโตปัธมังยังอเทเสสิธรรมจักกังอนุตตรังสัมมาเทวาปวัตเโต लोके अपतिवात्मया यथा घाता उभो अन्ता पतिपति च मात्मा चतुः सवालयशचेषो विशुधायनथात्स्नाम् ेषितां धर्मराचेना संोधि कृतना नामेन ना विसुतां सुतां धर्म Santantangapan ඒwamime suang

ตาปะปะเตานาเสวิตาภยญาญากรรเมสุกามมสุขันธิกานุโยโคหนโนธรมโมโพธุจเนกอนาริยอนัตตาสิตโตโยจาัาทัตกิรมธานุโยคโ

มาสมาธิอายังขอสาเพฆเวมันเชมาปฏิปทาตถาคตต่นะอภิสัมปธาจักขุกรเนียญาณกัลลานอุปัสสะไยะเพียญาญาสัมปธาญาเนปานายาสัมวัตติทางขอปานเพฆเข้ เวทุกขังอริยสัจจังชาติเปโถข้าชารานิทุกขังมรณามเทุกขังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสสุปายาสะบเปโถข้าปิเยหิสัมปโยโคทุูกข้ปิเยหิเวปโยโคทุกข้อยำ จ้งนาฬปติตามเปตตัวขังสังคิเตนอปันจุปาทานาคันธาตุขาอิทังโขปนาเพขเวาตัวขสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาบุญอบภวิกานันทิราชสหกตตาตัตตราตัตราพินันท เนสัยยะเททางกรรมมาตานหาภาวทตานหาวิภาวตานหาอิทางขอปนะเพขะเวทโทคันิโรตโ a อริยสัจจโยตัสายวตานหายาเสสวิราคันิโรตโทจากข้อปฏิเนศข้อบุตรเทานั้ ยอหิทังขอปะนะเพคะเวทุกขะิโรธะคามิเนปะติปะทาอริยสัจจังอะยะเมวะอริโยอัตถังคิโกมะขะสยะเทธังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังคัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตส

ทางทุกขังอริย <extern> ส <als> like ัจจันติเมผีเขเวปุวผีอนันตโสเตโสทามเมสุจักโคฏอุตาปาทิญาณังอุตาปาทิปัญญาอุตาปาทิวิชฌาอุตาปาทิอารมโกอุตาปาทิตังโฆ ปนิทางทุกขังปริยสัจจังปริญาย่ยจันติเมเพคะเวผัเพรอนันตทสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุตตปาทิญาณังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชญาอุตตปาทิอารรโกอุตตปาทิตังขอปัญญทางทุกขัง อริยาสัจ์จังปรย์ญาติเมเกฆเวปุเพอนันวดสสเตสสทามเบสุจักุอุทาปาธิญาณุทาปาธิปัญญาอุทาปาทิววชญาุทาปาธิอโรโอุทาปาธิอิตังโทคสัสมุทโยอริยาสัจจันติเมเพ เพคะเวปุเพอนันโนสุเตสุทามเมสุจักุโคตปาติยานังอุทตปาติปันยาอุทตปาติวิชยาุทตปาติอาโลโคุทตปาติตังโคปาณิตังตัวคาสมุทะโยอริยสัจจังปะหาตาพันติเมเพคะเวปุเพ อนันาวสุเตสุทามเมสุจักุคขตปาติญาณุตตปาติปัญญาอุตตปาติเวชญาอุตตปาติอโลโกอุตตปาติตังโคปนิทังตัวคาสมุทยาอริยสัจจังปะเหนันติเมเพฆะเวปะเพออนาวสุเตสุ ท่าเมสุจาคมงอทัปปิยา낭งอุทัปปิปัญญาอุทัปปิเวชฌาุอทัปปิอาโลโกโอทัปปิทังตัวคันิโรตโออริยสัจจันติเมผีเขเวผแพอนันวสุเตสุทับเเฟสุจาคมโอทัปปิยา낭งอุท อตปาติปัญญาอุตถปาติเวชชาอุตถปาติอานุโคโอตถปาติตังโคปานิตังตัวกันิโรธตออริยสัจจังสัจิกาตาพันติเมเพฆเวโปเพอนันตโนสุเตสุธรรมเมสุจาของโอตถปาติญาณังโอตถปาติปัญญา उत पाती हुए छा उत पा दिया पादी तम खो पनी तम को तो, साक्षी सा कंती में फे कवे पोते तो अननो सु सुधाम उत पा दिया नुत पाती पानिया उत पाती हुए โอตปาติอาโลโกโุตปาติอิตัมโตคาเรโลทคาเมเนปฏิปทาอริยสัจจันติเมเพคเวโกเตอนันโนสุเตสุธามเมสุจาคุงอุตปาติญาณังอุตปาติปัญญาอุตปาติเวชาอุตปาติอาโลโก ปาทิตังโคปะนิธังตัวคานิโรตคาไมเนปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมเพคะเวปุปเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุอุทปาติญาณอุทปาติปัญญาอุทปาติเวชาอุทปาติอนุโกอุท ปาติทางขอปาติทางตัวขาลิโรตคาไมเนปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมเพฆเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจักุฆุอทปาติญาณโอทปาติปัญญาโอทปาติเวชฌาโอทปาติอาโรโกโอทปาติ ทียาวะเกวันจะเมเพคะเวอิเมสุจตุสุอริยสาสเจสุเอวันติปะริวัตังทวัตสาการังยาถาบูตังยาณทาสนังณโสเวสสุทังอโหสิเนวตาวะหังเพคะเวสะเทวะเกลอเกสมาระเกสัพระ มเกสะสมณพระมณิยาปัจยาสเทว์มนุษยานุตราสัมมาสัมพวเถงอภิสามพวทอดจันยาสิงยาตวจะโคเมเพคะเวอิเมสจตุโสอริยสัสเจสุเอวัตในปริวัตังทวัสสกาลัง ยาถาภูตังยานาถาสานังโสวิสสทังอโหสิอัตถาหังเพฆเวสะเทวะเกโลอเกสมาระเกสพรมะเกสัสมณะปราณียาปัจญายะสะเทวะมโนสษยะานุตรารังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพธะปัจจัญญา สสงญาหนันจะปนะเมธาสนาโอทปาติอโกปาเมวิโมติอายมันติมาชาตินาเิธานิปุนาภวติอิัมะวะจะปะขวะอาตมนาตันจะวาคิยาเทโคภะขวะโตตาสิตังอภินันทวงหิมาสเมจจะปนะเวยยา Karena samikhan yamanya ayat samato konan yak swiracham weyamalang tamajakku utapati yang genji samutaya tamang sakhan tam nirwata tamanti pawi tita perkawata tamajak kekuwa dewa satamanon. สาเวเองทำพะขาวตาภารานาสียังอิสิปตเนมิคาทายาโนตารังธรรมาจากังปวัติตังอปติวัติยังสัมมเนเนวะพระมเนนาวะเท

นังสัตตังสุตตะวะจาตุมมหาราจิกาเทวาสัตถมโนสาวเวสงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัตตังสุตตะวะตาวะติงสาเทวาสัตถมโนสาวเวสงตาวะเติงสานัง เอวานังสัตตังสุตตวายามาเทวาสัตตมานนสเวสุงยามานังเทวานังสัตตังสุตตวะตุสิตาเทวาสัตตมานนสเวสุงสตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตตวะเนมานารา เทวสาสธรรมนนสเวศนิ मानवतेना พระมาปริสัจฉานังเทวานังสัตตังสุตตวะพระมาปโรหิตาเทวะสันธมานุนสาวเวสงพระมาปโรหิตานังเทวานังสัตตังสุตตวะมหาพระมาเทวะสันธมานุนสาวเวสงมหาพระ

ตาเทวสัตตมโนสาเวสรงมาริตาทานังเทวานังสาตังสุตวาอภปมานาภาเทวสัตตมโนสาเวสรงอภปมานาภานังเทวานังสาตังสุตวาอภัสาราเทวสัตตมโน Sawe song apa sarana dewa nang satang sutawar barista supa dewa satamano sawe song barista supa dewa. quà nàng sát thang sốt tơ vàng apama na supa theo sát tham non sao số supa nàng theo supa ca theo sát số supa ke na ca nàng theo หาพลาเทวาสัตมนนสาเวสรงเรหาพลานังเทวานังสันตังสุตวะอาเวฮาเทวาสัตมนนสาเวสรงอาเวานังเทวานังสันตังสุตวะอัตาปาเทวาสัตมนนสาเวสรง ตาปานังเทวานังสัตตังสุตะวะโสทานสาเทวาสัตตมโนนต์สาเวสุงโสธานสานางเทวานังสัตตังสุตวาสุานเสเทวาสัตตมโนนต์สาเวสุงโสธานเสนางเทวานังสัตตังสุตะวาอกัน ทักคาเทวาสัตมานนสเว भगवता पारा อิติหะเตนะคะเนนะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโราสะโตอาปพคาจิอัญจะทัสสะหัสสีโลกะทาโตสังกัมิสัมปะกัมิสัมปะเวติอัปปมาโนจะโอลารโอนทาสโลเกปาตุระโหสิอติกัเม เทวเทวนังเทวานุภาวะอัตถโกปคะวะุธานังวุธานเสิอัญญาสิวะตาโพกอนทานโยอัญญาสิวะตาโพกอนทานโยติอิติหิทังอัญสัมมตโตกอนทานญานสัญญากอนทานโยตเววนามา อาหอเซเตอภินหาปเจเวคณะท่านธรรมยังอาพินหาปเจเวคณะปาทังพนามาเซชาลาธรรมโมมิเรามีความแก่เป็นธรรมดา ชาลังอาณาติโตจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธริทรมโมหีเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาพยาธิอนณาติโตจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มารณรรมโมหีเรามีความตายเป็นธรรมดา มาลานาอนาติโตจะล่วงพลความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมพิเยหิมะนาเปหิอาาโววินาภาโวเราจะเป็นไปทางต่างคือจะพลาดพลาดจากของรักของจเริญใจทั้งสิ้นไปกรรมสัจากคมเิต เรามีกรรมเป็นของโซน,นกรรมมาจยาโทรเราเป็นทายาทผู้รับผลแห่งกรรมกรรมมโยนีเราเป็นผู้เกิดมาแต่กรรมกรรมมพันธุเราเป็นเผ่าพันธ์แห่งกรรมกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นที่พึ่องอาศัย ยังกรรมังกริษาวีเราทำกรรมอันใดไว้กายานังวาปาปกังวาเป็นบุญหรือเป็นบาปตัสะทายาโทปวิสาวิเราจะได้รับผลของกรรมนั้นไปอิติยาวาหิิงก็ดีปุริเสนาวา ชายกด็ดีข้าหัดเทนาวาครหักดก็ดีปัปปะจิตเตนาวาบัณพปะจิตกด็ดีอาพิน้าปัจเจเวขิตาพพัเพึงพิจารณาอย่างนี้เรื่องเรื่องทุกวันคืนแล้อนิจยาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ออปาทาวยธรรมมิโนโดเกิดขึ้นแล้วย่อมเสื่อมสิ้นไปเป็นธรรมดาอุโอปาชิต,ตาวานิรุจจันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเอสังอุปส,สสมสุโคความเข้าไปดับซช่งสังขารทั้งหลายเหล่านั้นเป็นสุสัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมารันติจาย่อมตายด้วยมาริงสุจาตายแล้วด้วยมาริสเรจากตายด้วยตาเทวามาริสามีเราจะตายอย่างนั้นด้วยนัติเมเอทาสังสยด ความสงสัยในเรื่องภายธัรมไห้มีแก่เราเลย